สวัสดีครับผมยอดฉัตรเล็ก ศิษย์ไชโย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณอาทิตย์นิดๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ซ้อมอยู่ที่มหาลัยการกีฬาวิทยาเขตเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เลยมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างอย่างนี้นะตอนนี้
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอ กัมพูชัยเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็เป็นมวยต่อยหมัดเตะขา
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางคิดวางแผนให้ดี
ครับ ไปเรื่อยครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรแก้ไขวุ้ยเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ครับ ต่อยอยู่ที่เวทีมวยตะวันนา
วันนั้นเป็นไง
แพ้น็อก ยกสี่ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
117ครับ
117วันนี้ต่อย120เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินอยู่จุดสองครับ
แต่เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พ่อมาแจ้งเกิดนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ครับก็ให้พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้พ่อมาชนะแล้วนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ